สวัสดีจ้าหลานๆจ๋าโม้ให้ฟังมาแล้วนะครับ สัปดาห์สุดท้ายในเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับ สัปดาห์สุดท้ายแห่งเงินเดือนออกเว้ยเฮ้ย เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้น่าจะคลึกครื้นกันพอสมควรเลยนะครับ โอเคครับ มาพูดคุยข่าว eSport ในสัปดาห์นี้ค่อนข้างแน่นเอียดเลยทีเดียวก่อนจะไปพูดคุยกัน ฝากกดติดตามทุกช่องทางดังต่อไปนี้ด้วย จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปดูที่ข่าวแรกกันก่อนเลยสำหรับการแข่งขัน Valorant ครับของทั้ง สี่ ลีกในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เริ่มจากลีก pacific กันก่อนเลยนะครับ เปิดหัวกันตั้งแต่วันศุกร์เลยครับ เริ่มคู่แรกเป็น Gen.G Esports นัดนี้มาอย่างโหด ถึงแม้จะเสียแผนที่แรกไปก่อน แต่ก็ยังแซงเอาชนะ Global Esports ไปได้ สองต่อ หนึ่ง แผนที่ คู่ที่ สอง ครับ นับว่าช็อกพอสมควรเลยครับ เป็น talon จากประเทศไทยของเราครับ ที่ฟอร์มหลุดเอาไปดื้อๆเลยครับ โดน Detonation Focus Me จากญี่ปุ่นพลิกล็อกเอาชนะไปได้ สองต่อ หนึ่ง เกมครับ โดยเกมนี้ต้องชมเมอิครับ ตัวแบกประจำทีมที่ยิงแบบยับยับเก็บ kill ไปคนเดียว หกสิบหก kill นั่นเอง น่าเสียดายนะครับ เพราะ talon เนี่ยชนะมา สอง นัดรวดเลยนะครับ นัดนี้มาพ่ายกับ Detonation Focus Me ครับ แต่อย่างที่บอกครับ การแข่งขันยังคงอีกยาวไกล ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับ talon กันต่อไป ต่อเนื่องกันในวันเสาร์กันบ้างดีกว่านะครับ คู่แรกครับเป็นการเจอกันระหว่าง T1 กับ Zeta Division ครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าคู่นี้น่าจับตามองมากๆไปที่ผู้เล่นดาวรุ่งอย่าง ดี เอช ของ T1 ครับ ที่ฉายแสงมากๆครับ เก็บ kill ไปถึง สามสิบหก kill ครับ พาต้นสังกัดเอาชนะไปได้ สองต่อ ศูนย์ แผนที่ครับสำหรับ T1 คู่ที่ สอง ครับ อาร์ อาร์ คิว แชมป์เก่าครับ โชว์ฟอร์มดีต่อเนื่องเหมือนกันครับ สามารถเอาชนะนองชิมเรดฟอร์สไป สองต่อ หนึ่ง แผนที่ โดยผู้เล่นยอดเยี่ยมเกมนี้ตกเป็นของเจมส์กินครับ ยิงคนเดียวไป หกสิบสอง kill เดสของ อาร์ อาร์ คิว นั่นเองนะ ต่อมาในวันอาทิตย์กันบ้างครับ คู่แรกเป็น ดี อาร์ เอ็กซ์ ครับ ที่วันนี้ลั่นทั้งทีมเดินหน้าเอาชนะทีม Secret ไปอย่างรวดเร็ว สองต่อ ศูนย์ แผนที่คว้าแต้มสำคัญขึ้นไปเกาะกลุ่มหัวตารางอัลฟาได้สำเร็จ คู่ที่สอง Paper Rex ครับ ฟอร์มแรงแบบฉุดไม่อยู่จริงๆ ไล่ถล่ม Boom esports เละเทะฮะ สองต่อ ศูนย์ แผนที่คว้าแต้มสำคัญทะยานหลังจากฝูงกลุ่มโอเมก้าต่อไปสำหรับ Paper Rex อ่ะจบลงไปแล้วครับสำหรับโซน pacific ครับ มาดูกันที่โซนยุโรปหรือ อี เอ็ม อี เอ กันบ้างครับ เริ่มต้นในวันพุธนะครับ คู่แรก Karmine Corp นัดนี้ได้ซุยเกสึครับ ระเบิดฟอร์มยิงคนเดียวไป หกสิบแปด kill พาต้นสังกัดเอาชนะ Apex ไปได้ สองต่อ หนึ่ง แผนที่ คว้าแต้มแรก อี เอ็ม อี เอ Stage สอง ได้สำเร็จครับสำหรับ Karmine Corp คู่ที่ สอง ครับ Giant X ครับ มาอย่างโหดเลยครับ เอาชนะ บี บี แอล eSport ไปได้ สองต่อ หนึ่ง แผนที่ โดยผู้เล่นโดดเด่นในเกมนี้ต้องยกให้กับเอราครับ ผู้เล่นตำแหน่ง Duelist ของทีมที่เก็บ kill ไป หกสิบห้า kill เรียกได้ว่าแบกทีมหลังหักกันเลยทีเดียว ต่อมาพฤหัสบดีกันบ้างครับ คู่แรกเคโกะครับ ยังคงฟอร์มร้อนแรงครับ เก็บ kill ไป สามสิบเก้า kill พาทีม Liquid เอาชนะนาวีไปแบบชิลๆ สองต่อ ศูนย์ แผนที่ คู่ที่สองครับทีม Heretic ครับไม่พลาดแต้มสำคัญนะครับเอาชนะ Gentle Mates ไปได้สองต่อหนึ่งแผนที่คว้าชัยสองนัดติดพร้อมขยับขึ้นไปลุ้นหัวตารางอัลฟากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับปิดท้ายกันในวันศุกร์กันบ้างดีกว่าครับคู่แรกเป็นทีม Vitality ครับคืนร่างทองอีกครั้งครับไล่บทขยี้ฟุต esports เละเลยครับสองต่อศูนย์เกมโดยเกมนี้ต้องชมผู้เล่นใหม่อย่างโควาคิวที่เก็บ kill ไปถึงสี่สิบเอ็ด kill เลยทีเดียวดูเหมือนจะเริ่มจูนกันเข้าที่แล้วนะครับสำหรับทีม Vitality คู่ที่สองนะครับเป็น Fnatic ครับนัดนี้เล่นดีเหมือนเคยเลยครับเอาชนะโมเวสตาคอยไปได้สองต่อศูนย์แผนที่โดย เอ็ม วี พี เกมนี้ตกเป็นของ Alfajer ครับที่ยิงคนเดียวไปสี่สิบแปด kill และเก็บ First Kill ให้กับทีมได้มากถึงสิบห้าครั้งท่านผู้ชมเยอะจัดๆเรียกได้ว่าเป็น key man สำคัญของ Fnatic ที่ขาดไม่ได้ในเวลานี้เลยอ่ะลีก อี เอ็ม อี เอ จบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับไปดูที่ลีกจีนกันต่อดีกว่าเปิดฉากในวันพุธครับมีแข่งขันกันแค่หนึ่งคู่เท่านั้นเป็น Bilibili Gaming ครับเปิดเกมเร็วเอาชนะไททัน esports คลับไปได้สองต่อศูนย์แผนที่คว้าแต้มสำคัญพร้อมการันตีการผ่านเข้าสู่รอบเพลย์ออฟได้สำเร็จนั่นเองต่อมาในวันพฤหัสบดีกันบ้างมีแข่งขันกันคู่เดียวเหมือนกันเป็นฟันพัดฟีนิกซ์ที่ร้อนแรงต่อเนื่องเอาชนะดราก้อนเรนเจอร์เกมมิ่งไปสองต่อหนึ่งแผนที่ทำให้พวกเขาเนี่ยการันตีเข้าสู่รอบเพลย์ออฟตาม Bilibili Gaming ไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับฟันพัดฟีนิกซ์ต่อมาในวันศุกร์กันบ้างคู่แรก All Gamer นะครับได้ทริปนะครับที่ระเบิดฟอร์มเก็บคนเดียวไปหกสิบสาม kill เลยว่ะจนเอาชนะ Nova Esports ไปได้สองต่อหนึ่งแผนที่ครับคู่ที่สองครับ Edward Gaming วันนี้สลับผู้เล่นเอาเจียนนิชี่ครับลงสนามอีกครั้งครับแทนที่ แซด เจ ซี ที่ยังปรับตัวไม่ได้จนสามารถเอาชนะไทลูไปได้สองต่อศูนย์แผนที่โอ้ไม่รู้จะกลับมาได้หรือเปล่านะครับสำหรับผู้เล่นดาวรุ่งที่เข้ามาทดแทนผู้เล่นเก่านะครับอย่าง แซด เจ ซี ที่ต้องบอกว่ามันยังไม่ติดเครื่องเลยนะต่อมาในวันเสาร์กันบ้างดีกว่าคู่แรกครับเป็น เจ ดี จี eSport ครับประเดิมคว้าแต้มแรกใน stage สองได้สำเร็จจนได้หลังเอาชนะไททัน eSport ครับไปสองต่อหนึ่งแผนที่โดยเกมนี้ต้องชมสติลครับผู้เล่น duelist ชาวเกาหลีที่เก็บ kill ไปหกสิบเอ็ด kill ครับคู่ที่สองครับ Trade eSport พลิกเอาชนะ Bilibili Gaming ไปอย่างสนุกสองต่อหนึ่งแผนที่โดยผู้เล่นยอดเยี่ยมต้องยกให้ใครฮะใครล่ะใครล่ะไม่ไม่มันชื่อใครฮะเก็บ kill ไปห้าสิบห้า kill ครับพร้อมพาทีมทะยานขึ้นไปลุ้นหัวตารางได้สำเร็จนั่นเองปิดท้ายกันนะในวันอาทิตย์ดีกว่าคู่แรก Wolf Esport ปลดล็อกจนได้ครับคว้าแต้มแรกได้สำเร็จเอาชนะ Dragon Ranger Gaming ไปสองต่อหนึ่งแผนที่โดยผู้เล่นที่โดดเด่นในเกมนี้คือ Spring ครับที่ยิงไปถึงหกสิบ kill เรียกได้ว่าเป็นตัวแบกประจำทีมของแท้เลยแหละครับคู่สุดท้ายครับ เอ็กซ์ แอล จี eSport ดิชิรายนะครับแชมป์ stage หนึ่งครับดับซ่าเอาชนะฟันพัดฟินิกไปสองต่อศูนย์แผนที่ทำให้พวกเขาเป็นทีมเดียวในลีกจีนที่ยังไร้พ่ายตอนนี้จ้า เอาแล้วก็ผ่านไปแล้ว สาม ลีกนะครับ มาดูลีกที่ สี่ กันบ้างสำหรับลีกอเมริกาครับ เริ่มต้นกันในวันเสาร์นะครับ คู่แรก จี ทู eSport เอาชนะ ทู Game eSport ไปได้แบบไม่ยากเย็น สองต่อศูนย์ แผนที่ โดยผู้เล่นยอดเยี่ยมตกเป็นของ พี่โอ๊ตเจอนาพีครับ ที่เก็บ kill ไป สามสิบแปด kill มากที่สุดในเกมนี้นั่นเอง คู่ที่ สอง ครับ Sentinels ขวัญใจ Valorant ชาวไทยครับ มาอย่างโหดนะครับ เอาชนะฟิเรียจากบราซิลไปแบบขาดลอย สองต่อศูนย์ แผนที่ ซึ่งเกมนี้แผนที่ที่ สอง Sentinels สามารถเอาชนะไปได้ถึง สิบสามต่อศูนย์ เว้ยท่านผู้ชมเว้ย เรียกได้ว่าเละเทะจริงๆครับสำหรับฟิเรีย โอ้โหเฮ้ยกำลังใจผมบอกเลยว่าแป้วนะ เกมศูนย์แบบนี้นะครับสำหรับฟิเรียต่อเนื่องกันในวันอาทิตย์กันบ้างครับ คู่แรก Hundred Thieves ครับ โชว์ฟอร์มหรูสุดๆ เอาชนะ เค อาร์ ยู eSport ไปอย่างรวดเร็ว สองต่อศูนย์ แผนที่ ทำให้ตอนนี้พวกเขายังไม่แพ้ใคร และครองอันดับที่ หนึ่ง ของกลุ่มโอเมก้านะครับ คู่ที่ สอง ครับ เอ็น อาร์ จี ครับ ไล่ถล่มราวอดีตแชมป์โลกไปแบบหมดทรง สองต่อศูนย์ แผนที่ โดย เอ็ม วี พี ในเกมนี้ตกเป็นของบล็อกครับ main Sova ประจำทีม เอ็น อาร์ จี ที่เก็บ kill ไปได้ถึง สี่สิบ kill มากที่สุดในเกมนะจ๊ะ นี่ขนาดเล่นโซวาปิดท้ายในวันจันทร์กันบ้างครับ คู่แรก Cloud ไนน์ ครับ เอาชนะ อี จี หรือ Evil Genius ไปได้ สองต่อศูนย์ ครับ คว้าแต้มสำคัญทะยานหลังจากฝูงอัลฟาได้สำเร็จนั่นเอง คู่ที่สอง Revenant วันนี้มาดีเกินคาดเอาชนะ Made in Brazil ไป สองต่อศูนย์ แผนที่ ในตอนนี้นะครับน่าจะมีปัญหาบางอย่างภายในทีมแน่นอนแล้วครับ เพราะอาร์สปาร์ผู้เล่นระดับแบบทรงคุณค่าแบบนี้ค่าไป สิบเก้า kill เท่านั้น แหม น้อยจริงๆนะท่านผู้ชม ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการสรุปการแข่งขัน วี ซี ที Stage สอง ครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนในสัปดาห์นี้ครับผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร การแข่งขันจะสนุกมากขึ้นแค่ไหนนะครับก็มาติดตามพร้อมกันนะครับในสัปดาห์นี้ข่าวต่อมายังอยู่กับ Valorant นะครับสำหรับ Challenger C Split สาม รอบแบ่งกลุ่มสัปดาห์แรกครับเปิดสนามในวันอังคารที่ผ่านมานะครับคู่แรก Motive Esport แชมป์เก่าฟอร์มดีไม่มีตกเอาชนะ Sharper Esport จากประเทศไทยไป สองต่อศูนย์ แผนที่ครับคู่ที่สองครับศึกสายเลือดไทยครับเป็น Full Sense ครับที่สามารถเอาชนะ แซด สิบเอ็ด ไปได้ สองต่อศูนย์ แผนที่ส่วน เอ็ม วี พี ในเกมนี้ตกเป็นของเรเวนทานครับหรือน้องนายนะครับที่เรื่องการยิงยังคงไว้ใจได้เหมือนเดิมครับเก็บไปคนเดียว สามสิบหก kill ครับ ต่อมาในวันพุธกันบ้างครับคู่แรกเป็นนาออส esports จากฟิลิปปินส์นะครับสามารถเอาชนะเพื่อนร่วมชาติทีมเยาวชนทีม Secret Academy ไปได้ สองต่อศูนย์ แผนที่ฮะต้องบอกนะครับว่ารองแชมป์เก่าฟอร์มไม่ธรรมดาจริงๆครับสำหรับนาออส esports คู่ที่สองครับ Talon Academy ประเดิมสนามสวยเอาชนะ อาร์ อาร์ คิว Academy ไปได้ สองต่อศูนย์ แผนที่ โดยเกมนี้ต้องชมแคนาดีครับที่ยิงไป สี่สิบห้า kill เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง duelist ที่น่าจับตามองของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับ ปิดท้ายกันในพฤหัสบดีครับ คู่แรกซิปโตเปิดตัวโหดเอาชนะแฟนซียูไนเต็ด esports ความหวังจากประเทศเวียดนามไปได้ สองต่อศูนย์ แผนที่ส่วนผู้เล่นยอดเยี่ยมตกเป็นของฟิกซี่ตำแหน่ง duelist ของซิปโตเก็บ kill ไป สี่สิบแปด kill และยังคงเป็น key man คนสำคัญที่พาทีมเอาชนะได้สำเร็จนั่นเองครับ คู่ที่สองครับกลับมาแล้วนะครับสำหรับทีมไทยทีมนี้ครับทีม เอ็น เค ที ครับยิงกันลั่นจัดๆโดยเฉพาะดาฟครับที่ยิงไปคนเดียวถึง สี่สิบ คิวพาต้นสังกัดเอาชนะ Oasis Gaming ไปได้ สองต่อศูนย์ แผนที่ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการแข่งขัน Challenger C Split ที่สามครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากนี้ครับต้องมาลุ้นกันแล้วแหละครับว่าทีมไหนจะเป็น สี่ ตัวแทนจากโซน Southeast Asia หรือโซน C นี่แหละครับไปเข้าแข่งขัน Ascension Pacific มารับชมไปพร้อมกันแบบยาวๆนะครับสำหรับ Challenger C Split สาม ครั้งนี้และครั้งสุดท้ายสำหรับการสะสมคะแนนแล้วครับข่าวต่อมาท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าสรุป PUBG Nation Cup สองพันยี่สิบห้า ครับจบลงไปอย่างสนุกเลยครับสำหรับการแข่งขัน PUBG Nation Cup สองพันยี่สิบห้า หรือ PUBG ทีมชาตินั่นแหละครับที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ที่ระเบิดความมันตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโดยในปีนี้นะครับการแข่งขันนะครับสำหรับ PUBG Nation Cup เนี่ยมีการอัปเกรดนะครับจาก สิบหก ทีมเปลี่ยนมาเป็น ยี่สิบสี่ ทีมครั้งแรกครับและแชมป์ในปีนี้ครับตกเป็นของโอ้โห ประเทศเวียดนามฮะที่โชว์ฟอร์มโหดตลอดทั้ง สาม วันในรอบ Final Stage ครับ จนจบอันดับที่หนึ่งไปด้วยคะแนนนะฮะ สองร้อยสิบหก คะแนนครับทิ้งห่างอันดับที่สองอย่างประเทศจีนที่ทำได้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แต้มแบบไม่เห็นฝุ่นคว้าแชมป์ PUBG Nation Cup สองพันยี่สิบห้า พร้อมรับเงินรางวัลไป หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์หรือประมาณ สี่จุดแปด ล้านบาทไปครองนั่นเองนะจ๊ะผมบอกนะท่านผู้ชมครับ สองร้อยสิบหก คะแนนเนี่ยหาร สิบแปด เนี่ยเกมละ สิบสอง แต้มฮะ เมื่อก่อนเนี่ย ผมเนี่ยเคยพูดว่า แปดถึงเก้า นะคือเฉลี่ย เวียดนามมันเอาไป สิบสอง นะทัวร์นาเมนต์นี้ <laughs> บอกเลยพิเศษ ใส่ไข่ต้มด้วยไม่ธรรมดาจริงๆส่วนทีมชาติไทยของเรานะครับก็ทำผลงานได้ดีไม่แพ้กันเลยเลยครับถึงแม้หลายๆครั้งนะครับวงจะไม่เป็นใจเท่าไหร่นะครับจนไม่สามารถคว้าไก่ได้เลยสักครั้งเดียวในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับแต่ก็ยังจบอันดับที่สามของการแข่งขันคว้าเงินรางวัลไป สามหมื่นหกพัน หรือราวๆหนึ่งล้านบาทนั่นเองครับอีกทั้งยังจบอันดับที่สามได้เป็นปีที่สองติดต่อกันแล้วนั่นเองนะครับปีนี้ต้องตบมือครับให้กับทีมชาติเวียดนามจริงๆเลยครับพวกเขายิงทีมอื่นเละจนแต้มทิ้งห่างแบบไม่เห็นฝุ่นส่วนทีมชาติไทยของเราก็ทำหน้าที่ได้ดีเช่นเดียวกันนะครับก็หวังว่าปีหน้าครับแชมป์ของรายการ PUBG Nation Cup จะตกเป็นของประเทศไทยได้แล้วนะจ๊ะยังไงก็ขอชื่นชมน้องๆนะครับทั้งสี่คนและรวมไปถึง coach จักรด้วยนะครับและก็ทีมงานทั้งหมดที่ไปที่ประเทศเกาหลีใต้ด้วยพวกคุณทำอย่างสมศักดิ์ศรีและก็เต็มที่มากๆแล้วนะครับ อ้าวมาข่าวต่อมาครับ League of Legends กันบ้าง Gen.G เสียสถิติไร้พ่าย ยี่สิบเจ็ด นัดครับ นับว่าน่าเสียดายพอสมควรเลยหลัง Gen.G Esports สังกัดเกม LOL หรือ League of Legends ชื่อดังเจ้าของแชมป์ เอ็ม เอส ไอ และ eSport World Cup ได้ถูกหยุดสถิติชนะต่อเนื่องไว้ที่ ยี่สิบเจ็ด นัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งกินเวลานานกว่า ห้า เดือนเลยทีเดียวนะจ๊ะซึ่งทีมที่เอาชนะพวกเขาได้นะครับก็เดาไม่ยากแล้วครับ มาจากบนฟ้า เพราะทีมนั้นก็คือ T1 ของพระเจ้าเฟเกอร์นั่นเองครับ หลังพวกเขาเพิ่งเอาชนะ Gen.G Esports ไปได้ สองต่อหนึ่ง เกมในการแข่งขันลีก แอล ซี เค เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นเอง ถึงแม้จะเสียสถิติไปแต่ Gen.G Esports ยังเป็นทีมที่น่ากลัว และเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์โลกในปีนี้ด้วยนะครับ สุดท้าย Gen.G Esports จะคว้าแชมป์โลกได้อย่างที่ใครหลายๆคนเต็งหรือคาดการเอาไว้ได้หรือไม่ หรือจะเป็นคู่รักคู่แค้นอย่าง T1 ที่คว้าแชมป์โลกได้ สาม ปีติดต่อกัน ก็ต้องรอติดตามกัน หรือจะมีทีมอื่นสอดแทรก รอลุ้นกันนะครับสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์โลกกับ League of Legends ครับ เอาละครับ นี่คือข่าวทั้งหมดในช่วงแรกของโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์สุดท้ายนะจ๊ะ ในเดือนกรกฎาคมไปดูช่วงที่สองสำหรับการโยกย้ายตลาดตัวนักแข่ง eSport ครับ Valorant ก่อนเลยนะครับ T1 ต่อสัญญาไอซุออกไปอีก สอง ปี เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา T1 สังกัดใหญ่ในเกาหลีใต้ประกาศต่อสัญญาดาวรุ่งตัวเก่งอย่างไอซุอย่างเป็นทางการครับ โดยไอซุเนี่ยนับเป็นผู้เล่นที่ฟอร์มสม่ำเสมอที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ ด้วยสไตล์การเล่นที่ยืดหยุ่น จะไล่ยิงก็ได้ หรือจะเล่นแบบใจเย็นก็ดี แถมยังเล่นตัวละครได้หลากหลายอีกด้วย ทำให้เขากลายเป็น key man คนสำคัญของ T1 ในตอนนี้ครับ ก็ต้องมารอดูกันแล้วครับ หลังไอซุต่อสัญญาแล้วเนี่ยจะพาทีม T1 คว้าแชมป์รายการใหญ่ได้อีกหรือไม่ในปีนี้รอตามเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับต่อมากันบ้าง League of Legends ครับ อยู่สร้างตำนาน T1 ต่อสัญญาเฟเกอร์ออกไปถึงปี สองพันยี่สิบเก้า เว้ยเฮ้ย เรียกได้ว่าต่อสัญญากันแบบต่อเนื่องจริงๆสำหรับ T1 ครับ แต่คราวนี้เป็นเกม League of Legends สำหรับดีลนี้นับว่าเป็นมูลค่ามหาศาลเลยทีเดียวครับ หลังค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา T1 ได้มีการประกาศต่อสัญญา เฟเกอร์ครับซูเปอร์สตาร์ของเกม League of Legends และวงการ eSport ออกไปอีก สี่ ปี ยาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้าเขาต่อกันทีปีละปี สอง ปี อันนี้ต่อ สี่ ปีกันเลยทีเดียว โดยเฟเกอร์นับว่าเป็นผู้เล่น eSport ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก ด้วยความเก่งกาจคว้าแชมป์โลกมาแล้วถึง ห้า สมัย และความเป็นมืออาชีพในการดูแลตัวเองที่เข้มงวด ซึ่งส่งผลให้เขายืนอยู่บนเวทีการแข่งขันระดับสูงได้นานกว่า สิบสอง ปีท่านผู้ชมครับหลังจากนี้อีก สี่ ปีครับ เฟเกอร์จะสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์โลกได้อีกไหม มาติดตามลุ้นไปพร้อมกันโดยเฉพาะปีนี้ครับ ถ้าเขาทำได้เขาจะคว้าแชมป์ติดต่อกัน สาม ปีติดนะครับ โหยผมบอกเลย แล้วต่อไปอีก สี่ ปีเนี่ย ไปถึง สองพันยี่สิบเก้า นะฮะ เพิ่มแขวนเมาส์กับ T1 ต้องจัดแมตช์การกุศล แมตช์กันแบบอะไร testimonial match เชิดชูเฟเกอร์ซะหน่อยเว้ย อ้าว ต่อมากันบ้างวงการ PUBG ครับ ดุกแมน เอ้ยไม่ใช่ ดักแมนนะ ประกาศเลิกแข่งอย่างเป็นทางการแล้วครับ ย้อนกลับไปเมื่อกลางดึกวันอังคารที่ผ่านมาดักแมนนะครับหรือน้องพีอดีตนักแข่งชื่อดังที่เคยโลดแล่นกับทีม Made in Thailand Armory Gaming Purple Mood Magnetic Thailand นะครับหรือแม้กระทั่งเป็นอดีตตัวแทนทีมชาติไทย PUBG Nation Cup นะครับได้มีการอัดคลิปประกาศเลิกแข่งขันเกม PUBG อย่างเป็นทางการหลังอยู่ในวงการ PUBG มายาวนานกว่า เจ็ด ปีด้วยกันครับส่วนสาเหตุนั้นนะครับตัวโม้ให้ฟังของเราสรุป มาได้ประเด็นแบบนี้ครับประเด็นแรกครับเพราะเตรียมตัวไปช่วยธุรกิจที่บ้านทำให้เขาไม่มีเวลามาซ้อมกับทีมมากเพียงพอครับ ประเด็นที่สองครับนับว่าเผ็ดร้อนกันเลยทีเดียว พริกสิบเม็ดเพราะเจ้าตัวได้อธิบายว่าเป็นเพราะมีคนนำเรื่องร้ายๆครับ ที่ไม่เป็นความจริงไปเล่าให้คนอื่นฟังและเข้าใจผิดกันเป็นวงกว้าง จนทำให้เจ้าตัวเนี่ยรู้สึกอึดอัด ที่จะต้องเจอกับคนคนนั้นจึงต้องตัดสินใจเลิกแข่งไว้เฮ้ย โอ้น่าเศร้านะสำหรับอนาคตดักแมนครับเผยว่าเขามุ่งหน้าทำคลิป YouTube ที่ต่างออกไปจากมุมเดิมๆพร้อมทิ้งท้ายขอบคุณเกม PUBG ครับที่สร้างให้เขามีทุกๆวันนี้และจะยังไม่เลิกเล่นเกม PUBG แต่จะหันไปทำคลิปแทนนั่นเองนะจ๊ะสุดท้ายนะครับตัวผมเองนะครับวูนะครับแล้วก็รายการโม้ให้ฟังและทีมงานนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับน้องพีและอวยพรให้น้องพีประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจจะทำนั่นเองนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับที่สร้างผลงานและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยกับวงการเกม PUBG ครับ อ้าวมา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  ซี เอส ทู กันบ้างครับปิดฉากเก้าปีครับ Simple ลานาวีอย่างเป็นทางการแล้วครับเป็นข่าวใหญ่ในวงการ ซี เอส ทู เลยก็ว่าได้หลังกลางดึกวันจันทร์ที่ผ่านมาหรือเมื่อคืนนี้ครับนาวีสกัดใหญ่จากยูเครนได้มีการประกาศปล่อยตัวตำนานของทีมอย่าง Simple อย่างเป็นทางการครับ โดย Simple ครับอยู่กับนาวีมานานถึงเก้าปีและสามารถคว้าแชมป์รายการใหญ่ได้ถึงสิบเจ็ดรายการครับอีกทั้งยังคว้าผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำการแข่งขันได้ถึงยี่สิบเอ็ดครั้งอีกด้วยฮะจนคนในวงการ Counter Strike ยกให้เขาเป็นผู้เล่นระดับตำนานของวงการเลยทีเดียวครับและหลังจากลานาวีได้ไม่นานนะครับทาง Simple เนี่ยก็ได้มีการประกาศซบทีม บี ซี Game eSport อย่างเป็นทางการครับโดยเขาได้เปิดใจกับการย้ายทีมครั้งนี้ไว้แบบนี้ครับ ผมแค่อยากจะลงแข่งนะและ บี ซี Game eSport เนี่ยให้โอกาสกับตัวผมด้วยพวกเขาจริงจังกับการสร้างทีมระดับท็อปจริงๆและหลังจากนี้เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะเดินเกมยังไงและผมจะสร้าง Impact อะไรให้กับทีมได้บ้าง พร้อมทิ้งท้ายไว้ด้วยครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยมาสองปีละถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงจะปล่อยให้เวลาหายไปกับมานั่งสำรองไม่ได้อีกต่อไป ต้องบอกนะฮะการย้ายทีมครั้งนี้ครับเรียกว่าช็อกพอสมควรเลยครับเพราะถ้าย้อนกลับไปในอดีตคงไม่มีใครคิดว่า Simple เนี่ยจะย้ายมาอยู่กับ บี ซี Game eSport แบบนี้แหละครับและฟอร์มของเขาจะเป็นยังไงเนี่ยก็รอลุ้นกันนะท่านผู้ชมครับแต่อยู่กันมาเก้าปีแบบนี้ก็ชื่นชมมากๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามผลงาน Simple ต่อไปด้วยสำหรับการเล่นให้กับทีมใหม่นะจ๊ะ เอาละครับท่านผู้ชมครับไปดูช่วงที่สามของรายการกันบ้างดีกว่าสำหรับข่าวที่เป็นกระแสในสัปดาห์นี้ครับไอดอลญี่ปุ่นเตรียมทำทีม Valorant ครับ กลายเป็นที่ฮือฮาในวงการ Valorant โซนเอเชียเลยก็ว่าได้ครับหลัง เอส เค อี สี่สิบแปด ครับวงไอดอลสุด cute จากประเทศญี่ปุ่นที่มีฐานอยู่ในจังหวัดนาโกย่าครับเตรียมเปิดตัวทีม Valorant หญิงล้วนโดยจะเปิดเผย line-up และชื่อทีมในวันที่ สิบเก้า เดือนสิงหาคมนี้ครับส่วนเหตุที่ เอส เค อี สี่สิบแปด นะครับลงมาทำทีม Valorant นั้นทางวงได้เผยว่าเป็นเพราะพวกเขาต้องการลบล้างภาพจำที่ eSport เป็นเรื่องของผู้ชายนี่ ด้วยการนำเสนอแบบใหม่ด้วยคอนเซปต์ไอดอลที่จริงจังกับ eSport พร้อมจุดประกายเปลี่ยนแปลงในวงการเกมและวงการบันเทิงครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับก็มีสมาชิกที่ confirm เข้าร่วมทีมมาแล้วนั่นคือมาโยะครับโนมุระครับและยูอะคาวามูระนั่นเองนะจ๊ะ นี่คือข่าวทั้งหมดในรายการโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์นี้ก่อนจะจากกันไปเหมือนเคยครับมาดูกันหน่อยดีกว่าว่าสัปดาห์นี้มีการแข่งขันเกมหรือ e-sport อะไรกันบ้างนะครับ อันแรกเลยลุยกันต่อ วี ซี ที Stage สอง ยาวเหยียดเริ่มกันในลีกแรกกันก่อนเลยสำหรับ pacific ที่กำลังเข้มข้นเป็นกาแฟเลยโดยจะแข่งขันกันในวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เริ่มคู่แรก สามโมงตรงเป็นต้นไปเหมือนเคยเลยครับลีกต่อมากันบ้างดีกว่าครับเป็นลีกยุโรป อี เอ็ม อี เอ ที่เดือดไม่แพ้ใครโดยจะแข่งขันกันในวันพุธพฤหัสและวันศุกร์เริ่มคู่แรกห้าทุ่มครับมาดูต่อที่ลีกจีนครับดำเนินมาถึงสัปดาห์สุดท้ายกันแล้วนะครับในรอบแบ่งกลุ่มนะจ๊ะเร็วเลยทีเดียวนะโดยแข่งขันกันในวันพุธยาวจนถึงวันอาทิตย์เลยครับเริ่มคู่แรกสี่โมงตรงนั่นเองครับและสุดท้ายครับลีกอเมริกาครับวัยรุ่นเช้าตรู่ครับจะแข่งขันกันในวันเสาร์วันอาทิตย์และวันจันทร์ครับเริ่มตั้งแต่ตีสี่เป็นต้นไปทุกคนนะครับสามารถเข้ามารับชมว่างตอนไหนดูตอนนั้นหรือชอบดูลีกไหนก็ดูลีกนั้นเลยครับเลือกรับชมกันได้เลยนะครับทางทุกช่องทางของ Valorant Official ครับมาดูการแข่งขันอีกหนึ่งรายการสำหรับสัปดาห์นี้ครับสำหรับ Challenger C Split สาม รอบแบ่งกลุ่มนะครับสัปดาห์ที่สองจ้ะเริ่มกันในวันอังคารหรือวันนี้เลยนะครับคู่แรก แซด สิบเอ็ด ปะทะ talon Academy ครับคู่ที่สองครับ Motive Esport ปะทะกับ Naos Esport ครับโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้คู่ที่สองนี่ห้ามพลาดเลยนะท่านผู้ชมเอ้ยเป็นการ rematch นัดชิงชนะเลิศ Split สองนั่นเองนะครับมันแน่นอนและทั้งคู่ชนะด้วยกันมาทั้งคู่ด้วย ต่อมาในวันพุธกันบ้างดีกว่าคู่แรก อาร์ อาร์ คิว Academy ปะทะกับ Fullsense ครับคู่ที่สองครับทีม Secret Academy ครับปะทะกับ Sharper Esport เกมนี้ต้องมารอดูนะครับว่า Sharper Esport จะคว้าแต้มแรกได้หรือไม่นะครับในวันพุธและปิดท้ายครับท่านผู้ชมครับในวันพฤหัสบดีครับคู่แรกครับ เอ็น เค ที ปะทะกับ แซด สิบเอ็ด ครับและคู่ที่สองครับ Fancy United Esport ปะทะกับ Motive Esport นั่นเองโดยทุกท่านนะครับสามารถรับชมการแข่งขันได้ที่ซุป slash Valorant ที เอช ได้เลยนะครับและก็ซุป slash FPSThailand ครับเริ่มหกโมงเย็นเป็นต้นไป อ่ะมาอีกหนึ่งเกมกันบ้างดีกว่าสำหรับ Mobile Legends อี ดับเบิลยู ซี Mid Season Cup สองพันยี่สิบห้า ครับดำเนินมาถึงโค้งสุดท้ายกันแล้วนะสำหรับการแข่งขัน อี ดับเบิลยู ซี Mobile Legends Mid Season Cup สองพันยี่สิบห้า ที่สุดสัปดาห์นี้เราจะได้ทราบว่าทีมไหนคว้าแชมป์ครับพร้อมรับเงินรางวัลไปหนึ่งล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ครับหรือสามสิบสองล้านบาทเหลือเชื่อโดยการแข่งขันในสัปดาห์นี้นะครับจะแข่งขันในวันพุธครับยาวจนถึงวันเสาร์เลยครับเริ่มแข่งขันคู่แรกสี่โมงตรงเป็นต้นไปนะครับซึ่งทุกคนสามารถไปรับชมการแข่งขันภาคไทยได้ที่ ซุป สแลช เอฟ พี เอส กันได้เลยนะครับเอามามาต่อกันครับสำหรับเกมที่สุดยิ่งใหญ่ที่เป็น Survival อันดับหนึ่งของประเทศไทยครับอย่าง pubg ครับ PUBG Player Tour เอ แพค Pro ครับซีซั่นที่ สาม จ้ะมามันกันต่อเนื่องสำหรับแฟน PUBG ครับหลังจบ PUBG Nation Cup ไปครับเพราะสัปดาห์นี้การแข่งขัน PUBG Player Tour เอ แพค Pro ครับซีซั่นที่ สาม กำลังจะเปิดฉากขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยจะนำทีม สิบหก ทีมแกร่งจากทั่ว เอ แพค ครับมาประชันฝีมือกันนะครับเพื่อหา เก้า ทีมที่ได้ตั๋วไปเข้าร่วม เอ แพค Master ซีซั่นสาม ต่อไปนั่นเองโดยการแข่งขันจะเริ่มตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์และวันจันทร์ครับเริ่มโดดแรก หกโมงเย็นครับส่วนช่องทางการถ่ายทอดสดนะครับสามารถดูได้ทุกช่องทางของ PUBG Thailand Official ได้เลยนะครับเอาละครับนี่คือข่าวทั้งหมดในรายการโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์สุดท้ายในเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับก็ก่อนจะจากกันไปเหมือนเคยเลยครับฝากกดติดตามทุกช่องทางของ FPSThailand ที่ขึ้นดังต่อไปนี้ด้วยนะครับสุดท้ายนะครับตัวผมนะครับแล้วก็รวมไปถึงทีมงานนะครับขอร่วมเป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่ๆแนวหน้านะครับที่เป็นทหารนะครับที่คอยดูแลพื้นที่บริเวณชายแดนนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับที่ประสบภัยอยู่บริเวณชายแดนด้วยที่ได้รับผลกระทบนะครับก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับแล้วก็ราบรื่นนะครับแล้วก็เสียหายน้อยที่สุดนะครับทีมงานโม้ให้ฟังขอเป็นกำลังใจให้ครับโอเคครับทุกผู้ชมครับไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์นี้ไปโว้ยนะผู้ชมเหนื่อยเหลือเกินสวัสดีจ้า